อย่างเกิดภัยสงคราม ที่เราเห็นในต่างประเทศก็ดีประเทศเราก็ดี จะมีที่ไร่ที่นากี่ร้อยกี่พันไร่ จะมีบ้านสวยบ้านงาม มีอะไรอะไรต่างๆแบบโอ้ย สู้มาแสวงหามาทุกข์ยากลำบาก พอเกิดภัยจวนตัวแบบอันตรายที่จะมันเกิด ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตก็ต้องยอม หลายคนแบบโอ้น่าเห็นใจเลย สวนทุเรียนสวนผลไม้กำลังโตกำลังดี บางทียังขายไม่หมดเลย ไม่อยากมาก็ต้องมา เพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อนสมบัติร้านค้าสิ่งของปิด สละทรัพย์ เพื่อรักษาชีวิต อันนี้ยังเป็นเรื่องที่เราต้องแบบไม่ประมาท ทรัพย์ก็ดีถ้าเรารู้จักหารู้จักใช้ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้เราอย่างแท้จริง ถ้าเราใช้ไม่เป็น สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นโทษ ถ้าเราใช้เป็นก็จะได้ประโยชน์ ต่อยอด เป็นกำไร เป็นบุญญาณิธิ ที่จะให้เราได้พบได้อาศัยได้ใช้ใน วันข้างหน้าต่อไป อันนี้คือเรื่องของทรัพย์ แต่เมื่อเรารักษาชีวิตได้แล้ว ถ้าวันหนึ่ง มันจวนตัว คือชีวิตเราก็จะต้องรักษาแบบ แบบไม่ได้แล้วจะว่าโดยเหตุอะไรก็แล้วแต่เราจะรักษาอะไรทีนี้ เราจะมีอะไรรักษา ถ้าสมมติว่าทรัพย์เราก็รักษาไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันแบบ เกิดเหตุแบบ อันตราย จนมาถึงว่าชีวิตเราเนี่ย ถึงจะมีทรัพย์ก็ รักษาไม่ได้ มีชีวิตสุดท้าย ชีวิตเราก็ต้องรักษาไม่ได้อีกเพราะว่ามันถึงเวลาของมัน ทีนี้